คุณหมอครับ
เจ็บเจ็บอะไรครับ
เจ็บใจครับคุณหมอ
โอ้เป็นเป็นอะไรมาครับเป็นอะไรมา
อกหักมาครับคุณหมอ
อกหัก
ใช่ครับ
แล้วเจ็บหัวใจ
เศร้ามากเลยครับ ผมมีคำถามครับว่าทำไมเนี่ยตอนอกหักเราต้องเจ็บใจด้วยครับ
เอาจริงๆมันไม่ค่อยเป็นอะไรเวลาเราเค้นหัวใจมากๆเนี่ยมันเจ็บได้
ครับ อืม
ยกเว้นว่าเจ็บมากๆแล้วเป็นลมอันเนี้ยอันเนี้ยไม่แน่ถ้าอธิบายจริงๆพวกเนี้ยมันมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกแบบกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือเส้นเลือดหัวใจตีบหรือจะเป็นหัวใจวายอะไรเนี่ยโอกาสเป็นน้อยมากแต่ไอ้ความความเครียดสุดสุดๆอะ
อือฮึ
บางครั้งมันทำอันตรายให้กับหัวใจได้เหมือนกัน
พอแบบว่าอกหักแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบไม่มีแรงเลยครับเกิดจากอะไรเหรอครับ
เขาเรียกว่าเจ็บจี๊ดเนาะเจ็บจี๊ดอืมถ้าเราเจ็บอย่างเดียวสักพักก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยไม่เป็นไรที่ต้องเช็คคือถ้าเราออกกำลังกายแล้วเจ็บหน้าอกบ่อยๆอันนี้อันตราย
เจ็บจี๊ดใช่ อืม เอาเหรอครับ
เออแต่ถ้าออกกำลังกายแล้วไม่เจ็บแต่ว่าหายนั่งหายใจเฉยๆสูดเข้าสูดออกแล้วเจ็บอันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยเหมือนโรคหัวใจเท่าไหร่
แต่ปกติผมก็ออกกำลังกายด้วย
อืม
บางวันก็จะรู้สึกว่าแบบ เหมือนเจ็บจี๊ดๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันเลยครับแล้วพอนอนอีกวันหนึ่งตื่นมาก็หายแล้วบางวันอยู่ดีๆก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างที่บอกฮะส่วนใหญ่ถ้าเป็นโรคหัวใจมันมันต้องสัมพันธ์กับการออกแรงยิ่งออกเยอะยิ่งยิ่งเจ็บเยอะถ้าอยู่เฉยๆเจ็บแล้วเนี่ยออกกำลังกายจะต้องยิ่งแย่ดังนั้นถ้าอยู่เฉยๆเจ็บออกกำลังกายไม่เป็นไรไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ถ้าอยู่เฉยๆไม่เจ็บนะวิ่งสายพานเมื่อไหร่เจ็บทุกทีอันนี้ใช่
อ๋องั้นแสดงว่าถ้าอกหักแล้วไม่ควรออกกำลังกายใช่ไหมครับ
<laughs> อกหักเนี่ยไปออกกำลังกายดีลืมๆมันไป เอาสุขภาพเราไว้ก่อนสุขภาพเราไว้ก่อน
จำไว้นะครับทุกคน
นะก็ หมั่นดูแลสุขภาพตัวเองนะครับใคร ไม่มั่นใจนะฮะในเรื่องของอาการเจ็บป่วยของตัวเองหรือโรคหัวใจของตัวเองวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกหก นี้นะครับมาพบกันได้ที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองเพื่อมาตรวจสุขภาพหัวใจนะครับ